นายสุติกร จำเริญพานิช นายกเทศมนตรีเมืองชลบุรี ได้เป็นประธานในการเปิดงานวันวิชาการ โรงเรียนเทศบาลอินทปัญญา วัดใหญ่อินทาราม อินทปัญญา Open House Play and Learn โดยมีนางรังสีมาพิทักษ์วาปี ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลอินทปัญญา วัดใหญ่อินทาราม เป็นผู้กล่าวรายงาน ด้วยโรงเรียนเทศบาลอินทปัญญา วัดใหญ่อินทาราม ได้เล็งเห็นความสำคัญในการจัดการเรียนรู้ โดยการเชื่อมโยงความรู้สู่การปฏิบัติ การจัดการความรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การฝึกฝนทักษะชีวิตที่จำเป็น เพื่อเตรียมเด็กและเยาวชน ให้พร้อมที่จะรองรับการเปลี่ยนแปลง โดยมุ่งหวังให้เป็นคนดี คนเก่ง และอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข จึงได้จัดงานวันวิชาการโรงเรียน อินทปัญญา Open House Play and Learn ประจำปีการศึกษา 2566 ขึ้น ในวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2567 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่ผลงานวิชาการของนักเรียน และสะท้อนผลการจัดการเรียนรู้ของครู ในการเชื่อมโยงความรู้สู่การปฏิบัติ เพื่อส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียนผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ และการจัดการการศึกษาประถมวัย โดยการจัดงานในครั้งนี้ได้แบ่งกิจกรรมไปตาม 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการมอบเกียรติบัตรให้กับผู้เข้าร่วมงาน รวมถึงคณะครูที่สร้างชื่อเสียงระดับประเทศ และครูผู้สอนดีเด่น รวมถึงการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนจากนายกเทศมนตรีเมืองชลบุรี การรับชมชุดการแสดงของนักเรียนในแต่ละระดับชั้น และสำหรับการจัดงานในครั้งนี้ยังได้รับความร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจ จากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้บริหารสถานศึกษา และคณะครู รวมถึงบุคลากรในสถานศึกษาเป็นอย่างดี